หากพูดถึงซัมเมอร์ก็ต้องนึกถึงหาดทรายสีขาวและท้องทะเลสีฟ้าสุดงดงาม ซึ่งในแคนเทอร์เบอรีมีชายหาดแสนสวยที่เหล่าชาวเมืองจะมาเที่ยวพักร้อนกันเป็นประจำทุกปี ทว่ากลับเกิดเรื่องราวสุดปั่นป่วนขึ้น จากการแข่งขันเปิดร้านบนหาดของโซฮีและดอบ จนทำให้หาดทรายแสนสุขกลายเป็นสนามแข่งทางธุรกิจใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้กันนะ วันนี้ผม PDEsterTH จึงจะมาสรุปเนื้อเรื่องรอง ลอร์ด ออฟ ซัมเมอร์ กันครับณชายหาดของแคนเทอร์เบอรีชาวเมืองต่างเดินทางมาท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจในช่วงซัมเมอร์ ทว่าการพักผ่อนของพวกเขาก็ต้องถูกขัดจังหวะโดยคลื่นลูกยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยโซฮีที่กำลังฝึกโต้คลื่นอยู่ ชาวเมืองต่างวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตเพื่อเอาตัวรอด ส่วนโซฮีที่ขึ้นมาบนฝั่งกำลังสงสัยว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงหายไปหมดชายหาด ยังไม่ทันจะหายสงสัยยูสที่มาทำงานเป็น lifeguard เพื่อรักษาความปลอดภัยของชายหาดก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เธอบอกกับโซฮีว่าถ้าไม่หยุดก่อกวนคนอื่นบนหาดด้วยการโต้คลื่นสุดอันตรายเช่นนี้อีก เธอจะไล่โซฮีออกจากหาดนี้ไปอย่างถาวร โซฮีที่ไม่อยากโดนไล่ไปจากหาดนี้จึงบอกกับยูสว่าเธอจะไปหาหาดโล่งๆโต้คลื่นแทนก็ได้ ยูสที่ไม่วางใจโซฮีจึงจะขอตามไปสังเกตการด้วยเมื่อทั้งสองเจอกับหาดที่ไม่มีคนแล้ว ยูสจะตั้งป้ายห้ามคนเข้า เพราะโซฮีกำลังโต้คลื่นอยู่เอาไว้ พร้อมทั้งบอกกับโซฮีว่าให้รีบไปโต้คลื่นก่อนที่คนจะมา ถึงโซฮีจะแอบขัดใจที่ยูสทำเหมือนเธอเป็นตัวอันตราย แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก และลงไปซ้อมโต้คลื่นในทะเลทันทีเมื่อโซฮีลงมาในทะเลและได้เข้าถึงคลื่นลูกยักษ์ เธอจะทำการแสดงฝีมือการโต้คลื่นสุดตระการตาให้ทุกคนได้เห็นทันที ทว่าขณะที่กำลังทำท่าหมุนห้ารอบสุดอลังการอยู่นั้น ปลาโลมาเจ้ากรรมก็ดันโผล่ขึ้นมาจากคลื่นพอดี ทำให้โซฮีโดนชนจนกระเด็นขึ้นฝั่งไป ภาพตัดมาที่ชายหาด เซียแม่ค้านางเงือกสุดน่ารักแห่งท้องทะเล ได้นำร้านค้าของเธอขึ้นฝั่ง เพื่อเตรียมขายของในช่วงเทศกาลซัมเมอร์ ที่จะมีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมาเยือนหาดแห่งนี้ เมื่อคุยกับผู้คนบนหาดเสร็จแล้ว เธอจะนำร้านไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม และเริ่มการจัดร้านทันที โดยร้านของเธอเป็นร้านง่ายๆ ที่หน้าร้านมีป้ายสุดน่ารักที่เด็กสาวของที่นี่เคยวาดให้กับเธอตั้งไว้อยู่ด้วย เมื่อเธอตั้งร้านเสร็จก็คิดจะขายของในทันที ทว่าทันใดนั้นโซฮีที่โดนโลมาชนจนกระเด็นตอนโต้คลื่นก็จะตกลงมาใส่ร้านของเธอจนพังพินาศไม่เหลือชิ้นดี เซียโมโหมากที่ร้านของเธอพัง แต่โมโหไปก็ไม่ช่วยอะไร เธอจึงจะไปบอกให้ lifeguard มาช่วย โซฮีที่ไม่อยากโดนยูสไล่ตะเพิดออกจากหาดจากการสร้างความเดือดร้อน จึงรีบห้ามเซียเอาไว้ พร้อมทั้งบอกว่าเธอจะช่วยซ่อมร้านทั้งหมดให้กับเซียเอง เมื่อตกลงกันได้แล้ว โซฮีจะทำการสำรวจและประเมินความเสียหายร้านของเซีย และพบว่า ร้านของเธอต้องทำใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้น เพราะร้านของเซียน่ะมันเก่าเกินไปแล้ว เซียคิดว่าถ้าสร้างร้านใหม่ตอนนี้ไม่ทันแน่ แต่โซฮีจะบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเธอ พร้อมทั้งบอกให้เซียไปเปลี่ยนชุดให้ดูดี และเข้ากับเทรนด์หน้าร้อนซะก่อนเพื่อดึงดูดลูกค้า ซึ่งตอนแรกเซียจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่พอเปลี่ยนชุดเสร็จก็จะเข้าใจในทันที เพราะชุดที่โซฮีมอบให้นั้นสวยมาก และทำให้เธอดูดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยเมื่อเธอเดินกลับมาที่ร้านก็จะพบกับคนมุงดูอยู่ที่ร้านของเธอเต็มไปหมด ที่เป็นเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่าโซฮีได้สร้างร้านของเธอขึ้นมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยร้านนี้มีความไฮเทคและสวยงามกว่าเดิมเยอะมากๆ ขณะที่ร้านกำลังเป็นที่สนใจของคนโดยรอบ และเซียกำลังจะเริ่มเสิร์ฟน้ำให้กับทุกคน โซฮีก็จะพบว่ามีร้านค้าแบบเดียวกันเปิดขึ้นตรงข้ามกับร้านของเซีย ทั้งสองจะรีบไปดู แล้วก็พบว่ามีร้านที่เหมือนกันตั้งอยู่จริงๆ ซึ่งร้านนี้จะเป็นร้านของด็อบและเอมี่นั่นเอง ด็อบและโซฮีเกิดปากเสียงกันอย่างหนัก เพราะโซฮีคิดว่าด็อบลอกเลียนแบบร้านของเธอ แต่ด็อบก็จะบอกว่าร้านของเขามีต้นแบบมาจากนิตยสาร Summer Focus การเถียงกันเริ่มลามไปสู่การใช้ความรุนแรง โชคดีที่เซียห้ามโซฮีเอาไว้ มิเช่นนั้นน่าจะมีมวยหาดทรายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันยูส lifeguard ก็จะมาเห็นเหตุการณ์นี้เข้าพอดียูสที่ได้ฟังเหตุการณ์ความขัดแย้งนี้จะเข้าใจในทันทีว่านี่คือการแข่งขันทางธุรกิจ เธอจึงบอกให้ทั้งสองหยุดทะเลาะกัน แล้วไปแข่งขันกันทำธุรกิจซะ โดยร้านที่มีลูกค้าเยอะ และได้รับความนิยมมากที่สุด จะเป็นผู้ชนะและได้อยู่ที่ชายหาดแห่งนี้ต่อไป เมื่อตกลงกันได้แล้ว โซฮีและเซียจะเริ่มทำการออกสำรวจความต้องการของลูกค้าบนชายหาด พร้อมทั้งหาพนักงานเพิ่ม เพื่อทำให้ร้านมีลูกค้าเยอะขึ้นโดยทันที ระหว่างที่กำลังจะไปสำรวจในชายหาด ทั้งสองจะได้พบกับเจ้าหญิงน้อย และพวกของ Guardian ที่มาพักร้อนพอดี เจ้าหญิงน้อยบอกว่าเธอจะสร้างปราสาททรายแคนเทอร์เบอรี่ขึ้นมาบนชายหาดแห่งนี้ เมื่อเธอพูดจบจะไม่รอช้ารีบพาพวกของ Guardian ไปก่อกองทรายโดยทันที เมื่อคุยกันเสร็จแล้ว ทั้งสองจะไปสำรวจชายหาดต่อ โดยโซฮีและเซียจะได้พบกับนาริที่เป็นที่ชื่นชอบของเหล่าผู้สูงอายุบนหาดมาก โซฮีจึงคิดจะชวนเธอมาทำธุรกิจเพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าผู้สูงอายุ ซึ่งนาริจะช่วยทำธุรกิจเปิดร้านให้กับโซฮีและเซีย แต่ทั้งสองจะต้องไปหาของที่สดชื่นที่ทำให้เธอพอใจที่สุดมาให้ได้ก่อน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ถึงทั้งสองจะหาของที่สดชื่นมาให้จากทั้งหาดแล้ว แต่นาริก็ยังไม่พอใจ ขณะที่กำลังหาของสดชื่นอยู่นั้น คนขายของจะบอกกับเซียว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งตามหาเธออยู่ เมื่อเซียออกตามหาสาวคนนั้นจนเจอ ก็จะพบว่าเธอคนนั้นคือเด็กสาวที่เคยวาดภาพป้ายหน้าร้านให้กับเซียนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เธอโตเป็นสาวแล้ว และได้ย้อมผมเป็นสีทอง จึงทำให้เซียจำแทบไม่ได้ สาวคนนั้นจะบอกว่าตอนนี้เธอเรียนจบแล้วและได้งานดีๆทำแล้วด้วย ซึ่งเธอจะรู้ว่าในวันนี้ของทุกๆปีเซียจะมาขายของบนหาด เธอจึงตั้งใจหาเวลาลงมายังหาดแห่งนี้เพื่อพบกับเซียโดยเฉพาะ ถึงสาวน้อยคนนั้นจะรู้ว่าป้ายที่เธอทำให้เซียนั้นพังไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรมาก เพราะมันนานและเก่ามากแล้ว เซียดีใจมากที่เด็กสาวในวันนั้นกลายมาเป็นสาวสวยอนาคตไกลในวันนี้ จึงตั้งใจจะมอบสร้อยคอไข่มุกให้เป็นของขวัญกับเธอ ถึงโซฮีจะห้ามเอาไว้ เพราะมันอาจส่งผลต่อธุรกิจ แต่เซียไม่แคร์ พร้อมทั้งมอบสร้อยคอไข่มุกให้ตามใจปรารถนา สาวน้อยคนนั้นดีใจมาก จึงมอบกระติกรูทชาร้อนให้เป็นการตอบแทนก่อนที่จะจากไป ทั้งสองออกเดินทางหาของสดชื่นต่อ แต่ก็ไม่มีอะไรทำให้นาริพอใจได้ เซียจึงลองมอบกระติกรูทชาร้อนให้นาริดื่มดู ปรากฏว่านาริชอบและรู้สึกสดชื่นมากๆ เมื่อได้ของสดชื่นที่พอใจแล้ว นาริจึงยอมช่วยโซฮีและเซีย ด้วยการตั้งร้านทายากิขายริมหาด ซึ่งผู้สูงอายุชอบทายากิมาก จึงได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ทว่าที่ฝั่งตรงข้าม ด็อบก็ได้ให้อาร่าตั้งร้านขายทาโกยากิที่เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆมาแข่งทันที โซฮีเริ่มหัวร้อนนิดๆ แต่ก็ไม่ได้สนใจและออกสำรวจหาดร่วมกับเซียต่อไป โซฮีและเซียเดินทางเลียบหาดมาเรื่อยๆ จนจะได้พบกับซินทิล่าสุดบ้าพลังกำลังเล่นวอลเลย์บอลชายหาดอยู่ โซฮีตั้งใจจะขอให้ซินทิล่ามาช่วยโปรโมทร้านให้ด้วยพลังอันแสนแข็งแกร่งของเธอ ถึงซินทิล่าจะโดนเซียใช้ครีบตบอัดหน้าไปที จากการไปลูบครีบของเธอโดยพลการ แต่ซินทิล่าก็ไม่โกรธ พร้อมทั้งบอกว่าจะช่วย โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเล่นวอลเลย์บอลชายหาดชนะเธอให้ได้ก่อน ซึ่งเซียก็ได้ใช้ทักษะการใช้ครีบของเธอตบตีลูกวอลเลย์จนชนะซินทิล่ามาได้ พอชนะได้แล้วซินทิล่าจะยอมช่วยโซฮีและเซียด้วยการโชว์ต่อยแตงโมสุดตระการตาให้คนรอบหาดได้ดูกัน ผู้คนบนหาดที่ยืนอยู่ชอบโชว์นี้มาก จึงทำให้ร้านของโซฮีได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม ทว่าขณะเดียวกันที่ฝั่งตรงข้าม ดอฟก็ได้จ้างวิชูวะมาแสดงพ่นไฟเพื่อโปรโมทร้านเช่นกัน โซฮีเริ่มหัวร้อนระดับสอง แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจ และเริ่มออกสำรวจหาดเพื่อตามหาคนมาช่วยต่อทว่าระหว่างที่กำลังจะเริ่มเดินทาง ร้านของทั้งสองจะส่งสัญญาณมาบอกว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ตอนแรกโซฮีคิดว่าจะมีอะไรร้ายแรง แต่ที่แท้ก็แค่ขยะเต็ม โซฮีจึงบอกให้เซียไปทิ้งขยะให้หน่อย ส่วนเธอจะเช็คความเรียบร้อยของร้านอีกที เซียที่เอาขยะมาทิ้งจะได้พบกับเอมี่ที่เอาขยะมาทิ้งเหมือนกัน เซียอยากจะคุยด้วย แต่เนื่องจากเป็นคู่แข่งกันอยู่ จึงพูดอะไรเยอะไม่ได้ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงานต่อ หลังจากจัดการเรื่องร้านเสร็จแล้ว โซฮีและเซียจะเดินทางเลียบหาดมาทางตะวันออก จนจะได้พบกับโคโค่และมาโค มาโคได้ทำตุ๊กตาหมึกน้อยตกลงไปในทะเลลึกส่งผลทำให้เธอเสียใจมากและร้องไห้ไม่หยุดโซฮีตั้งใจจะใช้ความสามารถของโคโค่ในการทำบิงซูขายเธอจึงบอกกับโคโค่ไปว่าจะช่วยไปงมตุ๊กตากลับมาให้เองโดยแลกกับการที่โคโค่ต้องมาเปิดร้านบิงซูให้กับเธอโคโค่ไม่ค่อยสบอารมณ์กับดีลนี้แต่เพื่อช่วยทำให้มาโคกลับมา happy ได้ดังเดิมเธอจึงตอบตกลงเมื่อโคโค่ตกลงเซียจะลงไปในทะเลเพื่องมหาตุ๊กตาหมึกน้อยจนพบและนำกลับมาให้มาโคได้สำเร็จเมื่อมาโคกลับมาร่าเริงแล้วโคโค่ก็จะเปิดร้านทำบิงซูตามสัญญาโดยมีมาโคคอยช่วยเสิร์ฟบิงซูให้คนรอบหาดสนใจบิงซูสุดหวานเย็นในช่วงอากาศร้อนแบบนี้มากจึงทำให้ร้านของโซฮีได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วทว่าขณะเดียวกันที่ฝั่งตรงข้ามด็อบก็ได้ไปจ้างลูบิน่ามาทำบิงซูขายแข่งกับร้านของโซฮีพร้อมทั้งให้รันเขียนข่าวเพื่อโปรโมทร้านของด็อบด้วยโซฮีเริ่มหัวร้อนเกือบขั้นสุดแต่ยังพอไหวจึงเลิกใส่ใจด็อบและเริ่มออกสำรวจหาดเพื่อหาคนมาช่วยต่อ ระหว่างการสำรวจชายหาดเซียจะได้พบกับโอดิลที่มาถ่ายรูปส่งซัมเมอร์โฟกัสแต่เนื่องจากเธองานยุ่งมากเลยไม่ได้ไปถ่ายสักทีเซียจึงอาสาจะไปถ่ายให้ตามโจทย์ที่ได้รับโดยเซียจะได้ไปถ่ายรูปกีการ์ดและอเมริสเพื่อนรักสุดซึ้งในโจทย์ของคู่รักถ่ายภาพปลาโลมาริมหาดในหัวข้อของธรรมชาติและถ่ายภาพยูสตอนกำลังช่วยเด็กจมน้ำในหัวข้อความศรัทธาพอถ่ายมาจนครบเธอก็จะนำกลับมาให้โอดิลเพื่อรับรางวัลพร้อมกันนั้นเธอจะได้เล่นวอลเลย์บอลชายหาดกับมาวินและสามารถเอาชนะเขามาได้อีกด้วยซึ่งผมขอบอกเลยว่าจอมบ้าพลังอย่างซินทิล่าและมาวินเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะชนะได้ง่ายๆการที่เซียสามารถเอาชนะทั้งคู่มาได้เนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ระหว่างที่เซียกำลังเดินเลียบไปบนชายหาดฝั่งใต้เธอจะได้พบกับยมทูตฮานาที่กำลังปวดหัวกับคดีฆาตกรรมพิซซ่าปริศนาเซียอาสาจะช่วยโดยการใช้นาฬิกาของฮานาย้อนกลับไปในวันฆาตกรรมเพื่อตามหาเบาะแสและวิเคราะห์หลักฐานเมื่อตามหาเบาะแสจนครบแล้วก็จะได้ข้อสรุปว่าเจ้าของร้านตั้งใจจะทำพิซซ่าหน้าแครอทขายตามคำแนะนำของเชฟซึ่งตอนแรกเหมือนสถานการณ์จะแย่เพราะคนไม่ชอบแต่พอกินไปกินมาคนกลับชอบและกลายเป็นที่นิยมในที่สุดทั้งคู่ต่างคิดว่าเจ้าของร้านตั้งใจจะฆ่าเชฟเพื่อขโมยสูตรแต่กลับหาเป็นเช่นนั้นไม่เจ้าของร้านไม่ได้ฆ่าเชฟเพราะเชฟน่ะเป็นเชฟรับจ้างที่แค่มาช่วยคิดสูตรให้กับเจ้าของร้านเท่านั้นเองซึ่งในตอนนี้เชฟก็ได้เดินทางกลับไปยังร้านของเขาตั้งนานแล้วดังนั้นเหตุการณ์นี้จึงไม่มีใครตายฮานาไม่เชื่อจึงตรวจสอบบัญชีรายชื่อคนตายอีกครั้งจึงพบว่ามีคนตายบนหาดจริงแต่เป็นหาดคนละที่ฮานาจะเขินมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากมอบของรางวัลให้กับเซียและเตรียมไปตรวจสอบชายหาดที่ถูกต้องต่อไป เมื่อจัดการเรื่องของคนบนหาดเรียบร้อยแล้ว โซฮีและเซียจะเดินทางเลียบชายหาดฝั่งตะวันตกมาเรื่อยๆ จนจะได้พบกับวาเลนเซียและพริสซิลล่าแห่งเดมอนชัยที่ได้เดินทางมาพักร้อนที่หาดแห่งนี้เช่นกัน โซฮีเห็นทักษะการปอกมะพร้าวอันยอดเยี่ยมของวาเลนเซีย จึงตั้งใจจะให้เธอมาช่วยปอกมะพร้าวเพื่อเปิดร้านน้ำมะพร้าวขาย ทว่าวาเลนเซียเป็นแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ทำให้เธอไม่สามารถออกจากร่มเงาได้เหมือนพริสซิลล่าที่เป็นแวมไพร์เลือดผสม โซฮีเห็นเป็นโอกาสที่ดี จึงบอกไปว่าจะช่วยทำให้วาเลนเซียสามารถออกมาจากร่มเงาเพื่อเล่นน้ำกับพริสซิลล่าได้ โดยแลกกับการให้เธอมาช่วยทำงานให้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง วาเลนเซียตอบตกลงทันทีแบบไม่ลังเล โซฮีและเซียจึงไปร่วมแข่งขันป้องกันปืนฉีดน้ำจนชนะ และได้นำครีมกันแดดที่เป็นของรางวัลมามอบให้กับวาเลนเซีย เมื่อวาเลนเซียสามารถโดนแดดได้แล้ว จากการทาครีมกันแดด เธอก็จะมาช่วยปอกมะพร้าวเพื่อเปิดร้านน้ำมะพร้าวขายทันที โดยมีพริสซิลล่าคอยเสิร์ฟน้ำมะพร้าวให้กับลูกค้า ทว่าขณะเดียวกันที่ฝั่งตรงข้าม ด็อบก็ได้จ้างคาริน่ามาเปิดร้านน้ำมะเขือเทศขายแข่งกับร้านของโซฮีเช่นกัน โซฮีที่โดนตามเปิดร้านแข่งมาอย่างต่อเนื่อง หัวร้อนแทบระเบิดจนเริ่มจะทนไม่ไหว แต่ก็ต้องหยุดความหัวร้อนไว้แต่เพียงเท่านั้น เพราะตอนนี้ร้านส่งสัญญาณเตือนว่าลูกค้าลดลงเยอะผิดปกติ โซฮีและเซียจึงต้องรีบกลับไปที่ร้านเพื่อตรวจสอบทันที เมื่อกลับมาถึงร้านทั้งสองจะพบเจอกับป้ายโปรโมทร้านของด็อบที่เอามาติดไว้แบบไม่ไว้หน้าใคร ทันทีที่โซฮีเห็นป้ายนั้นก็จะโมโหมาก พร้อมกันนั้นด็อบจะเดินมาหาและบอกว่าที่เขาสามารถทำแบบนี้ได้ก็เป็นเพราะเจ้าของร้านดันไปทะเลถลายไม่ดูแลร้านยังไงล่ะ พอสบประมาทโซฮีเสร็จเขาก็จะจากไป การมายั่วโมโหของด็อบในครั้งนี้ทำให้โซฮีฟิลขาดและเลือกที่จะแก้แค้นด้วยการเอาป้ายไปปักที่หน้าร้านของเขาบ้าง แต่ด็อบที่รู้อยู่แล้วว่าโซฮีจะมาเลยบอกให้เอมี่ถือขวาน standby รอสับหัวพวกโซฮีและเซียอยู่ที่หน้าร้านทำให้ทั้งสองไม่สามารถเอาป้ายไปปักไว้ได้ โซฮีจึงเปลี่ยนแผนโดยเธอจะทำการปีนขึ้นไปบนรูปปั้นประจำชายหาดแห่งนี้ แล้วโยนลูกโป่งน้ำเข้าใส่เอมี่ เมื่อเอมี่โดนลูกโป่งน้ำระเบิดใส่จะเกิดอาการคลั่งและทำลายข้าวของจนลูกค้าหนีกันกระเจิดกระเจิงไป เอมี่ที่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปมาก จึงวิ่งหนีไปอยู่ในถ้ำลึกลับกลางหาด โซฮีพอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาก แต่เซียไม่พอใจมาก จึงจะออกเดินทางไปตามหาเอมี่โดยลำพัง ซึ่งเธอจะพบกับดอกไม้ประดับของเอมี่อยู่หน้าถ้ำลึกลับ เซียจึงจะเข้าไปในถ้ำเพื่อพบกับเอมี่ทันที เซียเดินทางมาถึงถ้ำลึกลับของหาด ซึ่งตอนนี้กำลังมีแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากความบ้าคลั่งของเอมี่ เมื่อเซียได้พบกับเอมี่ เธอจะเข้าไปทักจากด้านหลัง ทำให้เอมี่ตกใจขั้นสุด และสะดุ้งไปกระแทกหินจนสลบ ขณะเดียวกันหินในถ้ำก็ดันมาถล่มในช่วงเวลานั้นพอดี เซียจึงเอาตัวเข้าแลกเพื่อช่วยเอมี่จนสลบไปอีกคน เอมี่ที่ได้สติกลับมาจึงทำการแบกเซียหนีหินถล่มจนรอดชีวิตกันทั้งคู่เมื่อเซียได้สติเธอจะกังวลเล็กน้อยจากการโดนหินถล่มล้อมรอบแต่เอมี่ก็ได้คลายกังวลให้กับเซียทันทีด้วยการทำลายหินตรงหน้าให้กลายเป็นผุยผงเอมี่จะขอให้เซียอย่าไปบอกเรื่องนี้กับใครพร้อมกันนั้นเซียจะสารภาพเรื่องที่พวกเธอปาลูกโป่งน้ำใส่เอมี่ด้วยซึ่งเอมี่ก็ไม่ได้โกรธอะไรและคิดจะไปทำงานต่อทว่าเซียจะเข้าไปคุยกับเอมี่เพื่อเปิดใจทำให้รู้ว่าที่เอมี่อดทนทำงานนี้ก็เป็นเพราะด็อบตั้งใจกับการเปิดร้านนี้มากส่วนเซียที่ยังอดทนทำก็เป็นเพราะว่าเธอไม่ต้องการหลุดกระแสการขายของในช่วงซัมเมอร์ไปนอกจากนี้ยังจะได้รู้อีกว่าเซียคิดว่าโซฮีเป็นคนดีเพราะซ่อมร้านให้เธอส่วนเอมี่ไม่รู้ว่าด็อบเป็นคนดีหรือไม่รู้แค่ว่าเขาเห็นด้านมืดของเธอแล้วไม่หนีไปก็เท่านั้นเองซึ่งด้วยเหตุผลแค่นั้นเธอก็พอใจในตัวด็อบแล้วเมื่อพูดจบเอมี่จะขอตัวกลับไปที่ร้านก่อนการสนทนาครั้งนี้ทำให้ทั้งสองสนิทกันมากขึ้นถือเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นจากการใส่ใจกันและกันของเซียอย่างแท้จริงเลยล่ะ เมื่อเซียออกมาจากถ้ำก็จะพบว่าผู้คนบนหาดวิ่งหนีตายจากอะไรบางอย่างเซียนึกว่าเอมี่คลั่งและทำร้ายผู้คนจึงรีบกลับไปที่ร้านแต่หาใช่แบบนั้นไม่ที่จริงแล้วทุกคนหนีตายจากการทะเลาะกันของโซฮีและด็อบต่างหากโซฮีและด็อบเถียงกันอย่างไม่หยุดหย่อนจนเริ่มลามไปถึงเซียและเอมี่การเถียงของทั้งสองเริ่มบานปลายและรุนแรงขึ้นจนหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ส่งผลทำให้ทั้งสองเลือกที่จะใช้กำลังเพื่อยุติความขัดแย้งครั้งนี้โซฮีเขวี้ยงอาวุธของเธอเข้าใส่ด็อบที่กำลังร่ายมนต์ทำให้เนเรสอาวุธของเธอปลิวขึ้นฟ้าและลงกระแทกกับรูปปั้นของหาดอย่างแรงส่งผลทำให้รูปปั้นถูกทำลายและเศษหินของรูปปั้นได้ปลิวกระจายไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่วหาดเซียและเอมี่ที่เริ่มทนไม่ไหวกับความดื้อด้านและอีโก้สุดโต่งของโซฮีและด็อบจึงเข้าไปรุมกระทืบทั้งโซฮีและด็อบจนสิ้นฤทธิ์ไปถึงโซฮีจะช่วยเซียซ่อมร้านและด็อบจะดีกับเอมี่มากแต่การที่ทั้งสองสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นขนาดนี้คือสิ่งที่ยังไงทั้งคู่ก็ไม่มีวันให้อภัยเมื่อพูดจบเซียและเอมี่จะทำการฝังโซฮีและด็อบให้จมกองทรายไปพร้อมทั้งบอกให้ทั้งคู่คืนดีกันซะตอนแรกโซฮีและด็อบจะไม่ยอมคืนดีกันแต่ถ้าไม่ยอมขวานในมือของเอมี่คงมาสถิตอยู่ที่หัวของทั้งคู่อย่างแน่นอนด็อบและโซฮีจึงต้องยอมคืนดีกันอย่างเลี่ยงไม่ได้เมื่อคืนดีกันแล้วยูสก็จะมาถึงพอดียูสจะตกใจมากที่ความวินาศสันตโรครั้งนี้เกิดขึ้นจากการทะเลาะวิวาทกันของโซฮีและด็อบทั้งสี่จะเล่าเรื่องการสงบศึกให้ยูสฟังพร้อมทั้งบอกว่าจะทำการบูรณะชายหาดให้กลับมาสวยงามดังเดิมถึงกระนั้นยูสก็จะบอกว่าทั้งสองต้องหยุดทำธุรกิจในปีนี้แล้วล่ะเพราะมีธุรกิจที่ลูกค้าเยอะและได้รับความนิยมมากกว่าทั้งสองอยู่นั่นคือร้านปราสาททรายแคนเทอร์เบอรี่ของเจ้าหญิงน้อยนั่นเอง เมื่อทุกคนมาถึงปราสาททรายแคนเทอร์เบอรีโซฮีและด็อบที่เห็นถึงความสวยงามของปราสาทและลูกค้าจำนวนมากก็จะยอมแพ้แต่โดยดีเพราะสู้ไม่ได้จริงๆถึงจะแพ้ทั้งคู่แต่ก็ไม่วายแซะกันไปมาจนทะเลาะกันเองอีกรอบส่วนเซียตอนแรกจะขอตัวไปเก็บร้านแต่ยุสบอกว่าตัวเธอไม่ได้เป็นคนเข้าร่วมการแข่งขันส่งผลทำให้เซียยังสามารถเปิดร้านต่อได้ในซัมเมอร์นี้เซียดีใจมากจึงคิดจะไปหาชาวบ้านเพื่อคุยเรื่องการเปิดร้านของเธอพร้อมทั้งยังชวนเอมี่ไปเที่ยวในหมู่บ้านด้วยกันหลังขายของเสร็จอีกด้วยเมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงการพักผ่อนหย่อนใจในช่วงเทศกาลซัมเมอร์ของทุกคนก็จะได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ก็จบกันไปแล้วกับการสรุปเนื้อเรื่องรอง ลอร์ด ออฟ ซัมเมอร์ นะครับเป็นเนื้อเรื่องที่สะท้อนให้เราเห็นว่าถึงการแข่งขันทางธุรกิจจะเป็นเรื่องสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือมิตรภาพระหว่างกันและกันซึ่งจะเห็นได้ชัดจากเซียที่พยายามผูกมิตรกับเอมี่จนได้เป็นเพื่อนกันในที่สุดนั่นเองถือเป็นเนื้อเรื่องรองที่นอกจากเรื่องราวจะดีแล้วยังเต็มไปด้วยชุดว่ายน้ำสุดแจ่มอีกด้วยขอบอกเลยว่าเป็นเนื้อเรื่องรองที่พลาดไม่ได้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดซับช่อง PDEsterTH เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและพัฒนาคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ